สวัสดีค่ะ <laughs> ขอ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Lady Fortune Tarot นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่นั่งคิดหัวข้อ ว่าจะทำคลิปอะไรดีมาตั้ง สามสี่ วันนะคะ หลังจากที่เพิ่งทำ คลิปที่เป็นความรักแต่ละธาตุจบไปเมื่อหลายวันก่อนเนาะ แล้วก็พอดีว่าปิ่นติดคิวดูดวงส่วนตัวเยอะมากนะคะช่วงนี้ แต่ว่าคือสามวันนี้ก็คือขอหยุดพักไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะมาทำ คลิป แรนดอมให้ทุกคนดีกว่าวันนี้ คือคิดหัวข้อออกแล้วว่าจะทำหัวข้ออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาทำไพ่ในหัวข้อ <laughs> ทำคลิปสิในหัวข้อ ในค่ำคืนนี้ เขาคนนั้นอยากจะ สิบแปด บวกจุดจุดจุดอะไรกับคุณนะคะ หัวข้อนี้เอาใจใครคะ เอาใจคนที่มีแฟน มีคู่ มีคู่เดท หรือ ใครก็ได้ที่ แอบจินตนาการถึงคนที่คุณนึกถึงแล้วก็ อยากจะแบบว่า <laughs> ดูเพื่อฟินๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เออ นั่งคิดอยู่ตั้งนานเนาะ วันนี้ก็นี่ค่ะใช้ไพ่นี้ Tarot of Sexual Magic นะคะ แล้วก็เอา Lightseer Tarot มาใช้ ดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเราจะโฆษณาน้องไว้ตรงนี้กัน ให้รู้ เหมือนเป็นสปอนเซอร์เลยเนาะ ไม่ใช่นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยว เรามาเริ่มกันก่อน เราต้องมาดูกันก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ มากันเลยนะคะ คือถ้าได้ยินเสียงแบบดนตรีคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีปิ่นฟังเป็น อ่า เทป New Year Concert ของ Vienna Philharmonic Orchestra ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะคะใน YouTube คือชอบฟังมากนะคะ เริ่ม เริ่มฟังมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นเพลงคลาสสิก เพลงวอลที่แบบ ชอบมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณนึกถึง หรือว่าแฟน สามีภรรยาของคุณอ่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เออ ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ เป็นยังไงบ้าง <laughs> ขออภัยที่เด๋อๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ คุณมาถามหาใครเนี่ย อ่า ค่อนข้างชัด ค่อนข้างชัด อืม อ่า ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย มองว่าน่าจะมีการทะเลาะกัน งัดแงะอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามองโดยรวมแล้วพวกคุณน่าจะเป็นคู่ที่มีการแต่งงานแล้ว หรือบางท่านก็คือมีลูกแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็แฮปปี้พอสมควร แต่ว่ามันมีการทะเลาะในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะ แล้ว เอ่อ น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามจะง้ออยู่นะคะในตอนนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจมาก เพราะเหมือนว่าเขาอาจจะไม่รู้นะคะว่าจะง้อด้วยวิธีไหนดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวขยายดีกว่าว่า Knight of Swords นี่คืออะไรคะ Knight of Swords คืออะไรจ๊ะ หรือถ้าคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานน่ะ ก็คือน่าจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างคบกันมานานนะคะ หรือว่าวางแผนว่าจะคบกันได้นานพอสมควรนะคะ อ่า Knight of Swords นะคะ ออกมาบอกว่า อืม บางทีคืออาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่เขาง้อ แล้วก็เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนจะ เขาพูดยังไงดี เหมือนจะบางคู่ก็คืออยู่ไกลกันด้วย ไม่ได้เจอกันในช่วงนี้ อาจจะแยกกันไปทำงานคนละที่ แล้วแบบ หรือบางคู่อะก็คือมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะคะ เราอาจจะไม่ยอมพูดคุยกับเขาก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ทำได้แค่เหมือนแบบคอยเฝ้ามองดูอะ เออ แต่ว่าเขาเสียใจนะ หรือมันสลับกันก็ได้นะ ว่าเป็นคุณก็ได้นะ ที่แบบเป็น เป็นฝ่ายง้อเขาแล้วเขาโกรธอะค่ะ เออ ความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะคะ ของพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิป สิบแปดบวกวันนี้ คิดว่าจะพยายามทำให้ได้ทุกวันนะคะ ถ้าว่าง แต่คิดว่าทุกวันก็คง impossible นะคะ เป็นไปไม่ได้ <laughs> เพราะว่ายุ่งมาก อาจจะวันเว้นสองวันหรือวันเว้นวันแล้วแต่โอกาสสะดวกนะคะ แต่ว่าจะพยายามทำมาให้บ่อยๆที่สุดแล้วกันเนาะ เพราะว่า อ๋อ พอดีว่าปิ่นเห็นว่ามียอด Subscribe นะคะ ของผู้ติดตามมาครบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนแล้วนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าตกใจมากที่แบบยอดซับขึ้นเร็ว <laughs> เร็วมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนเลยที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆ แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ จะพยายามทำคลิปที่มีสาระนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคืนค่ำคืนเนี้ย อ่ะ ถ้าเขา สิบแปด บวกกับคุณได้อะ เขาอยากจะทำอะไร บางคู่ถ้าอยู่ใกล้กันไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย อาจจะทำก็ได้นะคะ คืนนี้ อากาศเย็นๆฟินๆนะจ๊ะ โอ๊ยตายแล้ว คุณเห็นไหมคะ ค่ำคืนนี้เขาอยากจะทำอะไรอ่ะ ค่ำคืนนี้ คุณเห็นไหมคะ เอาตรงๆอ่ะ มันค่อนข้างเป็นพลังงานที่ชัดมากว่า <laughs> เขาทำได้แค่คอยเฝ้ามองดูคุณอยู่ห่างๆอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยากทำอะไรกับคุณมากแค่ไหน แต่ว่าเหมือนมันทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้พวกคุณน่าจะโกรธกันอยู่ <laughs> เขาก็เลยทำไม่ได้นะคะทุกคน กล้องโฟกัสไหมคะ เดี๋ยวกดก่อน อึ๊บ อืม เขาอยากจะกอดคุณแบบนี้แนบแนบแน่นๆนะคะ แล้วก็มาดู แหมอยากจะงอนะคะ อยากจะมีการปรนเปรอ เนี่ย อยากจะทำแบบในรูปเลยนะ อืม แหม แต่ละรูปนะคะ
No pandemic stops the Danube River, seven hundred seventy miles of it, flowing blue from Black Forest
<laughs> อยากทำแบบ เนี้ย อยากทำอะไรอะ อยากทำแบบใน รูปเนี้ยแหละ
Black Sea.
เขาอยากงอมากเลยอะ
Now, are you ready?
อยากให้คุณคืนดีกันแล้วเขาจะได้มา
Because the
ทำแบบเนี้ย
No one in the audience to put us off this year.
อื
It's the moment that ends every New Year concert, the Radetzky March.
ม ค่อนข้างชัดนะคะ สิบแปดบวกมาก โอ้ย อ่ะ แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันต่อนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะเป็นยังไงต่อไปคะในช่วง ช่วงเร็วๆนี้แล้วกันเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นๆนะคะ แค่ประมาณสิบนาทีเนาะ สี่เหรียญค่ะ สามไม้เท้า Emperor ค่ะ เก้าดาบ หกเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงนี้นะคะ มองว่าเอ่อทั้งคู่อะยังมีความคิดถึงให้แก่กันแล้วแหละ แต่ว่ามันเหมือนบางคู่ที่อยู่ไกลอะ คือมันต้องรอเวลาจริงๆอะค่ะ รอเพื่อที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เหมือน เหมือนง้อเยอะแล้วอะ แต่แบบคุณไม่เออออด้วยหรือเปล่า เขาก็อาจจะเล่นบทเป็น The Emperor นั่งนิ่งๆแบบนี้แล้วนะคะ หรือไม่พวกคุณทั้งคู่นั่นแหละที่แบบอีโก้ใส่กันแบบฉันไม่ง้อ เธอไม่ง้ออะไรอย่างนี้นะคะ ในช่วงเร็วๆนี้เนาะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดความเครียดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ถามว่าความรู้สึกอะมันยังเท่าเดิมไหม เราว่าความรู้สึกมันยังเท่าเดิมอยู่นะคะ คือไม่ได้มีฝ่ายใดรักกันน้อยลงเลยนะ แต่มันเป็นเพราะว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนะคะในช่วงนี้ อ่ะ ก็จบสั้นๆเลยนะคะกับคลิปนี้ เพราะว่าเป็นคลิปที่ว่าค่ำคืนนี้เขาอยาก สิบแปดบวก จุดๆๆอะไรกับคุณ จริงๆมันควรจะเป็น ยี่สิบบวกเนาะ อืม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะปลื้มปริ่มมากเลยน้องล้มไปแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามและรับชม ก็สวัสดีค่ะ